SmartTimeStories สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง เสียงปืนแรกแห่งยุโรป แนวรบด้านตะวันตก เมื่อสงครามที่ควรจบในไม่กี่สัปดาห์ กลับยืดเยื้อไปนานกว่า สี่ ปี เสียงปืนที่ลั่นขึ้นในยุโรป จึงกลายเป็นเสียงสาปแช่งของทั้งศตวรรษ ภาพจางของปารีสในหมอกรุ่งอรุณ เสียงระฆังโบสถ์ที่ยังดังอยู่ แต่เสียงระฆังนั้นถูกแทนที่ด้วยเสียงปืนใหญ่ เสียงของสงครามที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะยาวนานขนาดนี้ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โลกยังเชื่อในคำว่าเกียรติแห่งสงคราม แต่สิ่งที่ตามมาคือสงครามของสนามเพลาะที่พรากชีวิตไปกว่าหลายสิบล้านคน นี่คือเรื่องราวของแนวรบด้านตะวันตก ดินแดนที่กองทัพยืนนิ่ง อยู่กับที่นานถึง สี่ ปี ที่ซึ่งชีวิตของทหารกลายเป็นเครื่องสังเวย ในโคลน หนู และควันพิษ ในสงครามไม่มีแผนใดรอดพ้นจากการปะทะกับความจริง กล้องค่อยๆ ซูมเข้าไปที่ห้องแผนที่ของกองบัญชาการเยอรมัน เจ้าหน้าที่ชั้นสูงในเครื่องแบบเต็มยศกำลังชี้นิ้วไปยังเส้นทางสีแดงที่ลากจากเบลเยียมสู่ปารีส แผนนี้เรียกว่า Schlieffen Plan เป็นความพยายามของจักรวรรดิเยอรมันในการเอาชนะฝรั่งเศสอย่างรวดเร็ว ก่อนที่รัสเซียจะสามารถระดมพลจากทางตะวันออกได้ แผนถูกวางครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า โดยนายพลอัลเฟรด ฟอน ชลีเฟน และกลายเป็นหัวใจของยุทธศาสตร์เยอรมันในสงครามใหญ่ เราต้องตีฝรั่งเศสให้แตกภายใน หก สัปดาห์ ก่อนที่หมีขาวรัสเซียจะตื่นเต็มตา โครงสร้างของ Schlieffen Plan เยอรมนีต้องโจมตีฝรั่งเศสก่อน โดยผ่านทางเบลเยียม เพราะแนวพรมแดนฝรั่งเศสเยอรมนีมีป้อมปราการแน่นหนา ปีกขวาของกองทัพเยอรมันจะโอบล้อมกรุงปารีส โดยเข้าทางเหนือจากเบลเยียมและลักเซมเบิร์ก เมื่อฝรั่งเศสยอมแพ้แล้ว เยอรมนีจะรีบส่งทหารกลับไปป้องกันแนวตะวันออกจากรัสเซีย ดูเหมือนแผนจะสมบูรณ์แบบบนกระดาษ แต่สิ่งที่มันไม่สามารถคำนวณได้คือ มนุษย์ จุดบอดของแผน เบลเยียมไม่ใช่ประเทศผ่านทางธรรมดา เบลเยียม แม้จะเล็ก แต่มีแนวป้องกันดี และประชาชนมีใจสู้อย่างยิ่ง การบุกเบลเยียม จึงช้ากว่าที่คาดไว้มาก อังกฤษประกาศสงครามทันที เมื่อเยอรมนีละเมิดสถานะเป็นกลางของเบลเยียม อังกฤษในฐานะผู้คุ้มครองก็เข้าร่วมทันที นำไปสู่การส่งกองกำลัง British Expeditionary Force มายังฝรั่งเศส การสื่อสารในสนามรบยังล้าหลัง เมื่อแนวรบเคลื่อนไหวเร็ว การตัดสินใจในภาคสนามจึงไม่สอดคล้องกับบัญชาการกลาง ทหารบางหน่วยเคลื่อนที่เร็วเกินไป จนถูกแยกออกจากกองหลัก ฝรั่งเศสมีขวัญกำลังใจ และอาวุธดีเกินคาด ทหารฝรั่งเศสหลายหน่วยต่อสู้ในแนวต้านสุดท้าย ด้วยความกล้าหาญ และยังมีความช่วยเหลือจากระบบราง และรถยนต์ระดมพลอย่างรวดเร็ว จุดเปลี่ยนของแผนสู่ความล้มเหลว กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ กองทัพเยอรมันเดินทางมาถึงชานเมืองปารีสแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาเจอคือทหารฝรั่งเศสที่พร้อมรับมือ และการตอบโต้แบบไม่ยอมถอย โดยเฉพาะในการรบที่แม่น้ำมาน Battle of the Marne ที่นั่น ฝรั่งเศสใช้รถแท็กซี่ในปารีส ระดมทหารกว่า หกพัน นายเข้าแนวหน้า เป็นเหตุการณ์ที่สร้างขวัญกำลังใจ และหยุดการรุกของเยอรมันได้อย่างเฉียดฉิว ในที่สุด แผนที่ล้อมปารีสก็กลายเป็นภาพฝันกลางวัน เยอรมันต้องล่าถอย และเปลี่ยนจากสงคราม เคลื่อนที่เร็วเป็นสงครามตั้งรับ เริ่มขุดสนามเพลาะยาวเป็นพันกิโลเมตร และสงครามที่ควรจบใน หก สัปดาห์ ก็ยืดเยื้อไปนานถึง สี่ ปี Schlieffen Plan คือตัวอย่างของการวางแผนที่เก่งแต่ไม่ยืดหยุ่น มันล้มเหลว ไม่ใช่เพราะโครงสร้างผิด แต่มันล้มเหลว เพราะไม่ยอมรับว่าโลกแห่งความจริงเปลี่ยนเร็ว และมนุษย์ไม่ใช่ตัวเลข สงครามครั้งนี้ไม่จบลงด้วยชัยชนะที่รวดเร็ว แต่มันเริ่มต้นด้วยความเข้าใจผิดที่ยาวนานเกินไป การล่มสลายของแผนชลิเฟนคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสงครามยุโรป เยอรมนีจำต้องขุดสนามเพลาะ อังกฤษและฝรั่งเศส เริ่มเตรียมสงครามระยะยาว และโลกทั้งใบ เริ่มเข้าสู่ยุคของสงครามอุตสาหกรรมที่ไร้ความเมตตา ที่ Battle of Mons อังกฤษส่งทหารอาสาสมัครชุดแรกเข้าต่อสู้กับเยอรมัน พวกเขามีจำนวนไม่มาก แต่ได้รับการฝึกอย่างดี แม้จะพ่ายถอย แต่ความเสียหายที่เยอรมันได้รับนั้นเกินคาด การรบที่มอนส์คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่อังกฤษเรียกว่า The Old Contemptibles ทหารชุดแรก ผู้กล้าหาญที่กลายเป็นตำนานของสงคราม กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เยอรมนีเข้าใกล้ปารีสเพียง สี่สิบ กิโลเมตร แต่ในขณะที่ความหวังแทบสิ้นสูญมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น รัฐบาลฝรั่งเศสระดม รถแท็กซี่ นับพันคัน จากกรุงปารีส ขนส่งทหารไปยังแนวหน้า นี่คือ Taxis of the Marne สัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความสิ้นหวังของชาติ ในการรบที่ Battle of the Marne ฝรั่งเศสสามารถหยุดการรุกของเยอรมันได้ แผนการสลิฟเฟนล่มสลาย สงครามที่ควรจบภายในเดือนเดียว เริ่มกลายเป็นสงครามที่ไร้จุดจบ เมื่อกองทัพทั้งสองฝ่ายเริ่มขุดแนวตั้งรับจากเหนือจรดใต้ สงครามเคลื่อนที่ กลายเป็นสงครามสนามเพลาะ แนวสนามเพลาะยาวกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ข้ามฝรั่งเศสจากทะเลเหนือถึงพรมแดนสวิส มันคือเขาวงกตแห่งความตาย เต็มไปด้วยโคลน หนู น้ำขังโรค และความเครียดสุดขีด ทหารไม่ได้กลัวตายเท่ากลัว ต้องกลับเข้าไปในสนามเพลาะอีกครั้ง ชีวิตในสนามเพลาะคือการรอ รอคำสั่ง รอระเบิดลูกต่อไป หรือรอความตาย แวร์เดิง หนึ่งปีในนรก พวกเขาไม่ได้สู้เพื่อชัยชนะ พวกเขาสู้เพื่อไม่ให้เพื่อนที่ตายไปตายเปล่า เสียงปืนใหญ่เริ่มดังขึ้นทีละนัด ก่อนจะทวีความถี่จนกลายเป็นพายุของระเบิด การยิงปืนใหญ่ที่แวร์เดิงในเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่ง พันเก้าร้อยสิบหก คือการเปิดฉากของสมรภูมิที่ยาวนานและโหดร้ายที่สุดในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แนวคิดของเยอรมันในสมรภูมิแห่งนี้ไม่ใช่เพื่อชนะในเชิงยุทธศาสตร์ แต่เพื่อทำลายจิตใจของฝรั่งเศส และให้ฝรั่งเศสสูญเสียกำลังพลจนไม่สามารถฟื้นตัวได้ นายพลเอริก ฟอน ฟอลเกนเฮน กล่าวไว้ว่าเราจะไม่ยึดแวร์เดิงเพื่อใช้ แต่เราจะปล่อยให้พวกเขาตายเพื่อรักษามันไว้ แวร์เดิงถูกเลือกเพราะเป็นจุดสำคัญทางจิตใจของชาวฝรั่งเศส ที่นี่คือสัญลักษณ์ของเกียรติภูมิชาติ เพราะอยู่ใกล้ชายแดนที่ฝรั่งเศสเคยเสียให้เยอรมัน ในสงครามฝรั่งเศสรัสเซีย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ช่วง แปด ชั่วโมงแรกของการรบเยอรมัน ระดมยิงปืนใหญ่มากกว่า หนึ่ง ล้านนัด ทำลายแนวป้องกันของฝรั่งเศสทั้งหมู่บ้าน ถนน และป้อมปราการ ผู้รอดชีวิตเล่าว่า พื้นดินสั่นไหวเหมือนแผ่นดินไหว แสงของระเบิดสว่างกว่าพระอาทิตย์ขึ้น แต่ฝรั่งเศสไม่ยอมถอย นายพลฟิลิปพลิเทน ได้รับคำสั่งให้รักษาแวร์เดิงให้ได้ทุกวิถีทาง คำพูดของเขากลายเป็นคำขวัญแห่งชาติ Ils ne passeront pas พวกมันจะไม่ผ่านเราไปได้ เพื่อให้แนวหน้าไม่ขาดทหารและเสบียง ฝรั่งเศสใช้ระบบถนนชื่อว่า Voie Sacrée หรือถนนศักดิ์สิทธิ์ เป็นเส้นทางหลักที่รถบรรทุกและทหารนับแสนนายวิ่งวนเปลี่ยนกำลังตลอดเวลา เฉลี่ยมีรถวิ่งผ่านมากกว่า สองพัน คันต่อวัน ทุก สิบสี่ วัน ทหารหนึ่งกองพันจะถูกส่งเข้าแนวหน้า และอีกกองหนึ่งจะถูกถอยออกมา ไม่มีใครอยู่ในแวร์เดิงนานเกินสองสัปดาห์ แต่ทุกคนต้องไปถึงที่นั่นสักครั้ง จากเดือนกุมภาถึงธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก สมรภูมิ แวร์เดิง กลายเป็นสนามเพลาะแห่งความตาย ฝรั่งเศส สูญเสียทหารประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นาย เยอรมัน สูญเสียประมาณ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นาย รวมแล้วกว่า เจ็ดแสน คน บาดเจ็บหรือตาย ในพื้นที่เพียง ยี่สิบห้า ตารางไมล์ พื้นที่บางแห่งถูกเปลี่ยนจากป่าเขียวขจี กลายเป็นทะเลโคลนและซากศพ น้ำในบ่อน้ำใต้ดินมีกลิ่นศพ และบางจุดไม่สามารถขุดหลุมฝังได้ เพราะเต็มไปด้วยกระสุนระเบิด ไม่มีสนามหญ้า ไม่มีต้นไม้ ไม่มีชีวิต มีเพียงหลุมหลุมและหลุมหลุมศพ การรบที่แวร์เดิงไม่ได้เปลี่ยนแนวรบ แต่มันเปลี่ยนสภาพจิตใจของคนทั้งประเทศ ฝรั่งเศสประกาศว่า แวร์เดิงคือสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ เยอรมนีเริ่มสูญเสียความได้เปรียบในด้านยุทธศาสตร์ นายพลฟิลิปพริเทน กลายเป็นวีรบุรุษของชาติ แม้ภายหลังจะมีประวัติที่ขัดแย้ง แวร์เดิงไม่ใช่ชัยชนะของใคร แต่มันคือการยืนหยัดที่บอกกับโลกว่า ฝรั่งเศสจะไม่ล้ม วันที่อังกฤษไม่เคยลืม หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก สัมพันธมิตรเปิดฉาก Battle of the Somme เพื่อลดแรงกดดันที่แวร์เดิง อังกฤษส่งทหารเข้ารุกจำนวนมหาศาล วันแรกเพียงวันเดียว อังกฤษสูญเสียทหาร ห้าหมื่นเจ็ดพัน นาย เสียชีวิต หนึ่งหมื่นเก้าพัน นาย ตัวเลขที่ยังคงฝังอยู่ในประวัติศาสตร์ของชาติ แม้จะมีการนำรถถังมาใช้เป็นครั้งแรก ผลลัพธ์ยังคงเป็นความพินาศ ไม่มีใครรู้ว่า แค่เดินตรงออกจากสนามเพลาะ จะกลายเป็นคำสั่งที่ฆ่าชีวิตเป็นหมื่น เครื่องจักรสังหารของยุคใหม่ มนุษย์สร้างเครื่องมือเพื่อเร่งการสังหาร จนแม้แต่ความตายยังกลายเป็นกลไก สนาม เพลาะที่เต็มไปด้วยโคลนและหลุมระเบิด เสียงเงียบงัน ก่อนที่เสียงหวีดเบาๆ ของลมจะเริ่มดังขึ้น ทหารคนหนึ่ง สวมหน้ากากกันก๊าซก้มหน้ารอคำสั่ง อีกคนหนึ่งกำลังเติมกระสุนให้ปืนกล นี่คือสนามรบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สถานที่ที่เทคโนโลยีใหม่เข้ามาเปลี่ยนสงครามให้กลายเป็นโรงงานแห่งความตาย ก๊าซพิษ คืออาวุธที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแตกต่างจากทุกสงครามก่อนหน้า ก๊าซคลอรีน ครั้งแรกที่เยอรมันใช้ใน Battle of Ypres ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ทหารอังกฤษและฝรั่งเศสตกตะลึง เพราะไม่เคยเห็นอาวุธที่มองไม่เห็น และฆ่าโดยไม่ใช้ลูกกระสุนก๊าซมัสตาร์ดทำให้ผิวหนังไหม้พอง และส่งผลต่อดวงตาและปอด แม้กระทั่งคนที่สวมหน้ากากป้องกัน บางรายตาบอดถาวร หรือเสียชีวิตในหลายวัน หลังจากสัมผัสก๊าซไม่ได้ฆ่าทันที มันทำให้คุณตายในทุกลมหายใจของตัวเอง รถถังยักษ์เหล็กบนสนามโคลนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก อังกฤษเปิดตัวรถถังใน Battle of the Somme นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ยานพาหนะติดอาวุธเข้าสู่สมรภูมิจริง รถถังรุ่นแรกชื่อว่า Mark วัน หนัก ยี่สิบแปด ตัน ความเร็วไม่ถึง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งข้ามสนามเพลาะและรั้วลวดหนามได้ แม้บ่อยครั้งจะเสียกลางทาง ภายในร้อนจัดเสียงดัง และกลิ่นไอน้ำมันทำให้ทหารภายในแทบขาดอากาศหายใจ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรบ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อทำให้ขวัญข้าศึกพังทลาย ปืนกล รั้วเหล็กแห่งสนามเพลาะ อาวุธที่ทรงอานุภาพที่สุดของแนวรบตะวันตก อาจไม่ใช่ก๊าซพิษหรือรถถัง แต่คือ ปืนกลที่ตั้งอยู่ตามหัวสนามเพลาะ ปืนกลอย่าง MachineGun หรือ เอ็ม จี แปด ของเยอรมัน สามารถยิงได้มากกว่า ห้าร้อย นัดต่อนาที ใช้งานโดยทหาร สองถึงสาม นาย ยึดจุดยุทธศาสตร์ ป้องกันไม่ให้ศัตรูบุกเข้ามาได้เลย เหตุผลที่การรุกมักล้มเหลว คือเพราะทุกครั้งที่ทหารพยายามปีนออกจากสนามเพลาะ พวกเขาจะเจอกับกำแพงกระสุนในสนามรบแบบเก่า ทหารหนึ่งคนยิงอีกหนึ่งคน แต่ในสนามรบใหม่นี้ คนหนึ่งสามารถฆ่าได้ร้อยคนในนาทีเดียว สงครามทางอากาศจากดินแดนสู่ท้องฟ้า สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คือครั้งแรกที่ท้องฟ้ากลายเป็นสมรภูมิ เครื่องบินรุ่นแรกถูกใช้เพื่อสอดแนมแนวรบของศัตรู ต่อมากลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ติดปืนกลหน้าลำ เช่น Fokker ด็อกเตอร์ I Sopwith Camel ตำนานอย่าง Manfred von Richthofen หรือ Red Baron คืออัศวินแห่งท้องฟ้า ยิงเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามตกถึง แปดสิบ ลำ ในโลกของสงครามสนามเพลาะที่มีทั้งโคลนและหนูท้องฟ้า คือสนามรบเดียวที่ยังมีเกียรติ โทรเลข วิทยุ และการรบแบบอุตสาหกรรม สงครามโลกครั้งนี้ไม่เพียงเปลี่ยนอาวุธ แต่มันเปลี่ยนกระบวนการของสงครามทั้งหมด วิทยุสื่อสารในสนามรบ เริ่มถูกนำมาใช้ โทรเลขทำให้คำสั่งเคลื่อนพลเดินทางได้เร็วกว่าม้า การผลิตอาวุธกลายเป็นการผลิตแบบสายพาน mass production ในโรงงาน สงครามนี้ไม่ใช่เรื่องของกองทัพเท่านั้น แต่มันคือสงครามของโรงงานโรงพยาบาลและเศรษฐกิจของชาติ เทคโนโลยีทั้งหมดในแนวรบตะวันตก ถูกออกแบบมาเพื่อบุกทะลวงแนวสนามเพลาะ เมื่อมนุษย์สร้างอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สงครามก็หยุดลงได้ยากขึ้นเช่นกัน จุดเปลี่ยนสหรัฐอเมริกาและการรุกครั้งสุดท้าย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เยอรมันเปิดฉาก Spring Offensive ความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อจบสงครามก่อนที่อเมริกาจะเข้าสู่สนามรบ แต่ทหารเยอรมันเหนื่อยล้าอดอยาก และขวัญกำลังใจตกต่ำ ขณะที่ทหารอเมริกันที่สดใหม่ หลั่งไหลเข้าสู่ฝรั่งเศส พร้อมปืนใหม่ อาหารเพียงพอ และกำลังใจเต็มเปี่ยม เมื่อสัมพันธมิตรเริ่มการรุกตอบโต้ ที่เรียกว่า Hundred Days Offensive กองทัพเยอรมันก็เริ่มล่มสลาย เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เสียงปืนทั่วแนวรบตะวันตกเงียบลง คำสั่งสงบศึกมีผล ทหารที่เคยรบกันในช่วงเช้า หยุดยิงในช่วงบ่าย เสียงแห่งสงครามถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่หนักหน่วงกว่าระเบิดใดๆ แนวรบด้านตะวันตก ไม่ใช่ชัยชนะของใครคนเดียว มันคือการสูญเสียร่วมกันของคนทั้งรุ่นที่ชีวิตต้องจบลงในสนามเพลาะที่ไม่มีวันลืม ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SmartTimeStories ด้วยนะคะ